พิธีกรครับผม
สวัสดีครับ พักความสนุกสนานจาก FC Band สมุทรสาครสักครู่ครับท่านผู้มีเกียรติ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมพันโทสุธีสุขสากลนะครับได้รับเกียรติจากเจ้าภาพครอบครัวทิพย์มนทาและครอบครัวสนใจ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนนี้ ขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับณบ้านทิพย์มนทาค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน งานบวชลูกบวชหลานสารสัมพันธ์ขอบพระคุณทุกท่านที่มุ่งมา เทพเทวารับรู้หลั่งสายฝน เสมือนดังเทพมนต์ฉ่ำทั่วหน้า นาคทั้งสามซึ้งใจในเมตตา จะได้กราบขอขมาลาบวชที ทั้งนาคอนาคตาตีและนาคก๊อบ บุญกุศลได้รอบอย่างเต็มที่ ด้วยกตัญญูและกตเวทีตอบแทนคุณบุพการีสาธุดังๆครับ โอ้โหค่ำคืนนี้ชื่นใจจริงๆครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอีกสักเล็กน้อยท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหมดที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นี่คือ VIP บุคคลสำคัญของงานนอกเหนือจากท่านประธานในพิธี ท่านนี้นะฮะพ่อทรงวุฒิแม่วิไลหรือจิรพัฒน์ เจ้าภาพจัดงานนี้ดีนักหนา ทุกคนต่างรู้จักทิพย์มนทาเพราะว่าลูกประกาศศักดาเรื่องลือไกล ก่อนหน้านี้บวชลูกอนุชิตใช่ไหมฮะ อีกสองคนก็ตามติดจัดงานใหญ่ ร้อยตำรวจเอกพงศกรอ๋อนี่ไง พอชื่ออ ร้อยโทปิยวัฒน์ไม่ใช่ใครตาตีเอง พ่อสุรพักษ์และแม่วาสนาคุณพ่อสวัสดีหน่อยนะฮะนี่ <laughs> นะฮะ มีศรัทธาพาลูกกอล์ฟเชฟคนเก่ง จากประพันธ์สนใจไม่วังเวงบุญครื้นเครงบวชหมู่เชิดชูใจ พรุ่งนี้ในภาคเช้าพร้อมเข้าโบสถ์ บวชที่วัดตโนดไปร่วมได้ กราบหลวงพ่อสำเร็จขอพรชัยฤกษ์แห่นาคกำหนดไว้ 7 นาฬิกา นี่คือภาพแห่งความสุขสนุกแสน FC Band ให้ทุกท่านได้หันษา ขอบพระคุณทุกท่านที่โมทนารักบ้านทิพย์มนทาปรบมือดังๆครับ นี่ คุณพ่อสมมุติบอกรักทุกคนนะฮะรักทุกคนนะครับมีลูกเหลือไหมฮะที่จะบวชต่อไปเนี่ย ต่อไปคงเป็นงานแต่ง
ถ้าอยู่สังขะไม่แน่ค่ะ
<laughs> ต่อไปคงเป็นงานมงคลสมรสแล้วนะในงานบวชครบแล้วทั้ง3ลูกเลยนะฮะนะครับภาคพิธีการก็เป็นอันเสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยแต่ว่าภาคแห่งความสนุกสนานบันเทิงจาก FC Band สมุทรสาครยังคงมีอยู่ผมพันโทสุธีสุขสากลพิธีกรขอยุติช่วงพิธีการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ เพลงเหรอฮะ บอกอยากฟังเพลงพิธีกรว่างั้น จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนามีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ